ท่านผู้ชมครับพบกับผมนิติภูมิ นวรัตน์นะครับ ในรายการสถานีรวมใจ สู้ภัยแบบน้ำท่วมนะ แล้วก็ค่ำคืนนี้ผมก็ มาพบกับท่าน นะครับพร้อมๆกับแขกรับเชิญแบบในรายการนะครับผมอยากจะเรียนว่าวันนี้เนี่ยผมโชคดี ได้พบกับท่านผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะในการ สู้ภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะ ท่านแรกเนี่ยนะครับท่านจ่าโท ธีรวุฒิสุคนธบดิตครับท่านเป็นแบบผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำภาค 2นะ ซึ่งท่านเองนั้นก็รับผิดชอบ3ลุ่มน้ำด้วยกันนะครับใน25แบบลุ่มน้ำ ในค่ำคืนนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะ เรียนรับใช้ ท่านผู้ชมนะโดยการนำเรื่องราวของต่างประเทศ องค์ความรู้จาก ปัญญาสากลเนี่ยนะครับมารับใช้แบบท่านผู้ชม แต่ท่านคงจะสังเกตเสียงผมออกนะว่ากว่าจะเค้นมาแต่ละคำ มาแต่ละวลีหรือว่าแต่ละประโยคนั้นโอ้โหมันค่อนข้างแบบจะยากเย็นนะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยคงต้องอาศัยจ่าโทแบบธีรวุฒินะครับมาช่วยอธิบายขยายความรับใช้แบบท่านผู้ชมครับ ในช่วงที่เกิดอุทกภัยเนี่ยนะ ผมก็ตามงาน ของหลายท่านโดยเฉพาะบรรดาข้าราชการ ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย แล้วก็ไปประทับใจเอางานท่านผอ.เนี่ย ว่ามีข่าวเข้ามาว่าท่านขยันขันแข็ง ก็ยังไม่ทราบว่าท่านขยันขันแข็งยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งได้เห็นท่านทำงาน ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ประทับใจมากๆเลย ก็อยากจะเรียนถามท่านว่างานหน้าที่ท่านตอนนี้นะท่านรับผิดชอบยังไงบ้างนะ
ครับในส่วนของหน้าที่ของผมเนี่ยนะครับในส่วนของสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค
ครับ
2เนี่ย ขึ้นตรงกับกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ย3ลุ่มน้ำด้วยกัน
3 ลุ่มน้ำคือทั้งประเทศไทยเนี่ยมี25ลุ่มน้ำ
ครับ ครับ
ความรับผิดชอบของท่านเนี่ยมี3ลุ่มน้ำ
ครับ3ลุ่มน้ำเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย12 จังหวัด
มีจังหวัดอะไรบ้างครับท่านนะ
ก็ลุ่มถ้าแยกออกเป็นลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับก็จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ชัยนาท สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยานนทบุรีปทุมธานี สมุทรปราการ แล้วก็กรุงเทพบางส่วน
ครับ
ส่วนลุ่มน้ำสแกกังก็จะเป็นของจังหวัดอุทัยธานีทั้งหมด แล้วก็นครสวรรค์บางส่วน ที่เป็นแต่ละอำเภอนะครับ แล้วก็อีกลุ่มน้ำหนึ่งก็คงเป็นลุ่มน้ำป่าสัก ที่รับผิดชอบตั้งแต่จังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋อ
สระบุรีลพบุรี แล้วก็อยุธยาบางส่วน
ลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ครับ
ลุ่มน้ำสแกกรัง
ครับ
และก็ลุ่มน้ำป่าสัก
ลุ่มน้ำป่าสัก ใช่ครับ
ที่อยู่ในความดูแลของท่าน
ครับ
หมายความว่าท่านเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใน3ลุ่มน้ำเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ในกรมทรัพยากรน้ำ
ครับ
แล้วสถานการณ์น้ำวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ณ วันนี้นะครับสถานการณ์ เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าระดับน้ำจากจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับ ที่เรารับต่อมาจากไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกสุโขทัยเนี่ยขณะนี้ระดับน้ำลดลงแล้ว นครสวรรค์ณวันนี้นะครับลดลงมาประมาณ 50-70 เซนแล้ว
โอ้
นะครับ
50-70% ฮะ
ครับ แล้วในส่วนของ
ผู้คนก็เริ่มเข้าบ้าน
ครับ
เรือนตัวเองได้แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็ ตอนนี้เราได้รับความร่วมมือจากทุกส่วนเลยของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยช่วยกันกู้ เพื่อที่จะให้การจราจรเนี่ย คล่องตัว โดยเฉพาะสะพานเดชานะครับ ขณะนี้ทางกองทัพภาคที่3เนี่ย โดยท่านแม่ทัพภาคที่3เนี่ยนะครับบัญชาการอยู่เนี่ยกอบกู้ได้แล้วนะครับ รถสามารถวิ่งผ่านสะพานเดชาได้แล้วครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยก็จะรู้จักพวกตำรวจทหารหมอพยาบาล
ครับ
รู้จักอาชีพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะครูอาจารย์ทำนองเนี้ย ไม่เคยมีใครนึกเลยว่า ในประเทศของเราเนี่ยจะมีบุคลากรที่มีอาชีพทางน้ำ อย่างท่านนี่ถือว่ามีอาชีพที่เกี่ยวดองนองยุ่งกับน้ำ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านรับราชการมากี่ปีแล้วครับ
30 กว่าปีครับ
30 กว่าปีแล้ว
ครับ
ในห่วงช่วงที่ท่านรับราชการมาเนี่ย
ครับ
ท่านเคยเจอน้ำ ท่วมประเทศไทยเนี่ยมากขนาดนี้ไหมครับ ลองนับในแต่ละปีที่น้ำท่วมแล้วปีไหนท่านไปเกี่ยวดอง
ก็ ครับ
หนองยุ่งยังไงเนี่ยตอนนั้นท่านมีตำแหน่งอะไร
ครับ
บางทีอาจจะเป็น ตัวอย่างกับเยาวชน เพราะทุกวันนี้เยาวชนคนที่เรียนหนังสืออยู่ไม่ว่าจะเป็นม.1 ถึงม.3 ม.4 ถึงม.6 เนี่ย ในสมองก็มีแพทย์ วิศวกร ทนายความ อัยการผู้พิพากษาอะไรพวกนี้นะหรือเป็นนักการทูต แต่เยาวชนคนทั่วไปนะมองไม่เห็นเลยว่า คนที่จะ มาทำงานเกี่ยวดองหนองยุ่งกับเรื่องน้ำเนี่ย ขอบข่ายความรับผิดชอบเป็นยังไงบ้าง
ครับ ผมเนี่ยนะครับโตมากับน้ำ
โตมากับน้ำ
ครับ
บ้านอยู่ที่ไหนบ้านเดิม
บ้านอยู่อยุธยาพระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ลุ่ม
อ๋อ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ อยู่ลุ่มป่าสักเลยครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่ริมน้ำ แม่น้ำลพบุรี นะครับ
ริมแม่น้ำลพบุรีนี่นะ
ครับ คือโตมากับสายน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เลยรู้ว่าวิถีชีวิต คนที่อยู่ริมน้ำเนี่ยเป็นยังไง
เรียกว่าเป็นวิถีของท่าน
ครับ
เป็นวิถีของบรรพบุรุษแบบของท่าน
ครับ เราก็เลยจะรู้ว่าในส่วนที่น้ำกำลังจะมาเนี่ย จริงๆชาวบ้านเขารู้ นะครับ แต่ทีนี้ ชาวบ้านเขาเนี่ยเขาจะรู้ในลักษณะของ ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาว่าฤดูกาลนี้น้ำจะมา ฤดูกาลนี้ น้ำก็จะลด ทีนี้ในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวในตัวนี้เราก็จะมีในส่วน
เดี๋ยวก่อนจะถึงในงานหน้าที่ของท่านเนี่ย
ครับ
สมัยก่อนตอนท่านยังเป็นเด็กเล็กอยู่เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็บ้านท่านอยู่ริมแม่น้ำ
ครับ
ท่านเคยเจอ น้ำท่วมท่านทำยังไงคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย น้ำท่วมท่านมีวิธีเห็นคุณพ่อคุณแม่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมยังไงตอนนั้น
ครับสมัยที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยถ้าน้ำมาเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก็จะรู้แล้วนะครับว่า น้ำจะมาในช่วงฤดูกาลนี้ก็ต้องเตรียมข้าวของละเตรียมอพยพ บ้านผมเนี่ยมีเตรียมอพยพหมายความว่า
เตรียมอพยพ นั่นหมายความว่า1 ปีมี12 เดือน
ครับ
ท่านได้อยู่บ้านท่านไม่ครบ12 เดือน
ไม่ครบครับแต่จริงๆแล้วในพื้นที่แถวบ้านผมเนี่ยเขาจะเป็น ยกสูง2ชั้น ชั้นล่างนี่จะโปร่ง
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีชั้นบน ที่ว่าอพยพหมายความว่าอพยพขึ้นชั้น2นะครับ
ครับ
แต่ในแผนอพยพเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีนะครับเราจะ หมายความว่ายกขึ้นไปอยู่ชั้น2 แล้วก็จะพ้นน้ำ
ครับ เอาข้าวของตั้งแต่ยาอมยาดมยาหมองมีดพกกระจกเงากระเป๋าอยู่
ครับ ครับ
ตู้เย็นแว่นตานาฬิกาฟันปลอมพวกนี้เอาขึ้นไว้ชั้น
ครับขึ้นชั้น2 หมด
เอาไว้บนชั้นสอง
ครับ
แล้วพ่อแม่พี่น้อง บุคคลในครอบครัวก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
ครับ
ย้ายไปอยู่บ้านใครกันตอนนั้น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านญาติๆกันนะครับ
ที่อยู่ในจังหวัดอื่น
ที่อยู่ในจังหวัดอื่นหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงที่ พอที่จะเดินทางไปหากันได้
ในห่วงช่วงสมัยก่อนเนี่ย เวลา น้ำท่วม แล้วท่านอยู่บ้านไม่ได้เนี่ย
ครับ
สมัยนั้นปิดเทอมไหมฮะ
สมัยนั้นเนี่ยช่วงระหว่างคาบเกี่ยวระหว่างช่วงกำลังสอบพอสอบเสร็จ น้ำก็มาพอดี
อ๋อจะเป็นวิถีชีวิตเลย
เป็นวิถีชีวิตเลยครับผม
นั่นหมายความว่าน้ำท่วม
ครับ
กับภาคกลางของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้คนที่อยู่ตามริมแม่น้ำ ก็คือว่าน้ำท่วม
ครับ
เป็นวิถีของท่าน
ครับ ผมเนี่ยพายเรือไปสอบ
พายเรือไปสอบ
ครับพายเรือไปสอบ ใช้วิถีชีวิตเหมือนกับ ลุ่มน้ำทั่วไปเนี่ยเขาจะมีเรือเอาไว้ประจำบ้านเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งสมัยนี้เนี่ยเรือนี่ก็จะไม่มีแล้วเพราะว่า เราจะมีถนนหนทางเข้าถึงนะครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีถนนสายเอเชีย ตัดผ่าน
ครับ
ทุกคนก็ยัง มีเรือเอาไว้ใช้ในยามที่น้ำที่จะมานะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพอหลังจาก
ครับ
น้ำลดเนี่ย เขาก็จะประกอบอาชีพตามเดิมปกติ
ครับ
ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรกับชาวบ้านนะครับ
น้ำท่วมวันนี้ กับน้ำท่วมเมื่อก่อนตอนท่านเด็กๆแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันครับสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็กนะน้ำน่ะจะลดเร็วนะครับท่วมเร็วแล้วก็ลดเร็วเพราะน้ำเนี่ยจะเข้าสู่ระบบเขาเรียกว่าเข้าทุ่งนา เข้าทุ่งนาก็จะแผ่วงกว้างออกไปแล้วก็จะลดระดับลง ไม่น่าจะเกิน ครึ่งเดือนหรือ1เดือนเต็มเนี่ย น้ำจะลดแล้วเขาจะทำมาหากินได้แล้ว
อ๋อถึงเดือนใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือครึ่งเดือนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วสมัยนี้ฮะ
สมัยนี้นะครับ อย่างต่ำเนี่ย2 เดือน กว่าน้ำที่จะลดระดับได้นะครับก็จะเป็นปัญหาต่อมาว่า
โอ้
น้ำเนี่ยมันไปไม่ได้ไปติดถนนบ้างไปติดหมู่บ้านบ้าง
ติดโรงงานอุตสาหกรรม
ติดโรงงานอุตสาหกรรมบ้างมันก็จะมีผลกระทบต่อมาในถึงปัจจุบันก็คือจะเกิดภาวะน้ำเน่าเสีย
สมัยก่อนตอนท่านเด็กๆเนี่ย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย มีโรงงานอุตสาหกรรมมากเหมือนยัง
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
มองไปในระยะสายตาเนี่ย
ครับมีแต่ทุ่งนา
เป็นทุ่งนา
ครับ
ไกลลิบลับนี่เป็นทุ่งนาหมดเลย
ครับ
เวลาน้ำมา น้ำก็ระบายถ่ายไป
ครับ
ตามทุ่งนาต่างๆแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นหมายความว่าธรรมชาติเอาคืนไหมครับอย่างนี้
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ธรรมชาติเขา จะบอกว่าลงโทษก็ลงโทษ
ครับ
เพราะว่าเราไปทำลายเขาไว้เยอะ
ครับ
นะครับ
พอมาถึงปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ย ท่านก็เริ่มมาสู่อาชีพน้ำ แล้วท่านบอกท่านรับราชการมาประมาณ30กว่าปี ในช่วง30กว่าปีเนี่ยท่านเจอน้ำท่วมใหญ่จริงๆเนี่ยอยู่กี่ครั้งฮะ
ครับ ที่ผมรับราชการมาเนี่ย ท่วมใหญ่จริงๆก็จะมีปี38แล้วก็ปี49นะครับแต่ในช่วงนั้นเนี่ยช่วงของปี38กับปี49เนี่ย
อ๋อ
ยังไม่ค่อย
เดี๋ยวผมถามแทรกหน่อย
ครับ
พ.ศ.
ครับ
2526 ผมอยู่หน้ารามคำแหง เพิ่งมาตั้ง
ครับ
รกราก ที่ถนนรามคำแหงได้เพียงปีเดียว
ครับ
ผมก็เจอน้ำท่วมเลย ตอนนั้นท่วมรามคำแหงเนี่ยเป็นเดือน
ครับ
ผมเนี่ยต้องพายเรือไปสำนักงาน รามหนัก
ใช่ครับ
กรุงเทพหนักตอนนั้นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นยังไงบ้างครับช่วงนั้น
ช่วงนั้นก็ปกติท่วมปกติ
ปกติท่วม
ครับท่วมปกติ
ปกติ
ครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่วมปกติ ซึ่งในปี2526หรือ23เนี่ยปี2523เนี่ยรามก็ท่วม
นะฮะราม
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เดินไปที่ราม
เอาละ26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38น้ำท่วมใหญ่
ครับ 38นี่น้ำท่วมใหญ่แต่ก็ ทุกส่วนราชการที่ทำเนี่ยนะครับก็ทำกันได้ดีนะครับ
อืม
ไม่มีความเสียหายที่มากมายเหมือนปี 49 49 เนี่ยเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นนะครับปี 49 นะครับ
อ๋อ
49 เนี่ยผมเนี่ยนะครับไปลุยอยู่ที่ จังหวัดอ่างทอง
ครับ
และก็จังหวัด
49นี่ท่านเป็นผอ.สำนักกันยังไง
ยังครับ 49 ผมยังเป็นผอ.ส่วนอยู่นะครับผมไปลุยอยู่ที่ จังหวัด ลพบุรี ตรงวงเวียนพระนารายณ์นะครับ
อ๋อ
ผมเนี่ยลุยน้ำเข้าไป ช่วงเย็นเนี่ยท่านเชื่อไหมครับว่าช่วงเย็นเนี่ยยังปกติอยู่นะครับพอรุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ยน้ำท่วมนะ
อืม
แค่ฝนตก ช่วงระยะหนึ่ง น้ำท่วม
อืม
ผมก็ไม่เชื่อเลยนะไม่เชื่อ ว่าน้ำจะท่วมได้ขนาดนั้น
ครับ
ก็ต้องลุยน้ำออกไปดูว่าทิศทางน้ำมาจากไหนบ้าง
อ๋อ
นะครับ
ในหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านเนี่ย ฐานะเป็นผอ.สำนักทรัพยากรน้ำ
ครับ
เป็นภาคว่าฮะ
ครับภาค 2
ภาค 2นะ
ครับ
หน้าที่ของท่านเนี่ย มีอะไรบ้างนะ
ครับสำหรับหน้าที่โดยรวมของสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค2เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำครับในเรื่องการฟื้นฟู
อ๋อ
แหล่งน้ำเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ห้วยหนองคลองบึงเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่นอกเขตชลประทาน
นอกเขตชลประทาน
ครับนอกเขตชลประทาน
แสดงว่างานมันซ้อนๆกันอยู่
ครับ
ระหว่างกรมชลประทาน กับกรมทรัพยากรน้ำ
ครับแต่ถ้าพูดว่าซ้ำเนี่ยเราไม่ได้ซ้ำเพียงว่าเราแบ่งกันแล้วว่าของกรมชลประทานเนี่ยเขาจะรับในเรื่องของเขื่อนกับอ่างเขาบริหารจัดการในเรื่องของเขื่อนกับอ่าง นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยเขื่อนภูมิพลปล่อยน้ำเท่านี้เขื่อนสิริกิติ์ปล่อยน้ำเท่านี้เขาจะบริหารจัดการในเรื่องของลุ่มน้ำทั้ง25ลุ่มน้ำแต่ของเราเนี่ยนอกเขตชลประทานหมายว่าชลประทานปล่อยออกมาแล้วเนี่ยนอกเขตชลประทานในพื้นที่การเกษตรเนี่ยเราจะไปช่วยเขาอย่างไรบ้าง
ครับ อืม
น้ำขาดแคลนไหม นะครับ
ครับ
ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยน้ำจะขาดแคลนไหมเราก็ต้องไปดำเนินการในเรื่องของปรับปรุงฟื้นฟูหรืออนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ
อ๋อ
ให้กับชาวบ้านนะครับ ที่เขาร้องขอขึ้นมาเนี่ยนะครับแต่ในส่วน ที่เรารับผิดชอบจริงๆเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของน้ำการเกษตร
อ๋อ
นะครับ ซึ่งในภาพรวมแล้วเนี่ยเราทำมาตั้งแต่ปี 2545 ที่เราตั้ง ในส่วนนี้มาเนี่ยนะครับ ก็ดำเนินการมาตลอดในเรื่องนี้
ตั้งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ ใช่ครับ
เพิ่งตั้งได้9 ปีเองนะ
ครับ
เมื่อก่อนก็อยู่กับกระทรวงอื่น
ครับ
พอท่านรู้ว่าน้ำมาแล้วเนี่ยท่านทำยังไงบ้างตอนนั้น
ครับในส่วนของ
ท่านแบบเริ่มตระหนกตกใจไหมคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรคงเหมือนทุกปี หรือว่ามันคงจะ มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจะแก้ยังไง
ครับ
ตอนนั้นประชุมกันยังไงหรือว่าท่านเริ่มดำเนินการยังไง
ครับเพราะในส่วนนี้ทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยก็ได้เรียกประชุมผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำภาคเนี่ย
ครับ
ทุกภาคเนี่ยก็
ทั้งหมดมีกี่ภาคฮะ
10 ภาคด้วยกันครับ
10 ภาคด้วยกันนะ
ครับ
10 ภาค25ลุ่มน้ำ
ใช่ครับ ก็มาประชุมกันว่ามารวมกันวางแผนว่า เราจะเตรียมรับสถานการณ์น้ำ ในปีนี้อย่างไรนะครับในที่ประชุมก็มีการระดมความคิดกันนะครับมีการระดมสมองกันว่า 1 เราเป็นพื้นที่ที่เราดำเนินการในส่วนของนอกเขตชลประทานเนี่ย
ครับ
เราต้องทำอย่างไรบ้าง ก็จะมีในส่วนของพื้นที่แก้มลิง
ครับ
ที่จะต้องรับน้ำไว้ นะครับ ซึ่ง เราก็ดำเนินการตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเลย
ครับ
นะครับว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเราก็ไปดูแล้วว่าพื้นที่เนี่ยที่จะรับน้ำเนี่ยมีที่ไหนบ้าง
ครับ
ในรอบ บริเวณแหล่งน้ำที่เราดำเนินการอยู่นะครับทุกจังหวัดจะมีพื้นที่รับน้ำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเราก็ต้องไปดูว่าตรงนั้นเนี่ย รับน้ำได้เท่าไหร่เพราะว่า ถ้าเราดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยน้ำตัวนั้นก็จะสต็อกเอาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้ในการเกษตร และก็เป็นการรับน้ำบางส่วน นะครับเป็นการบรรเทาปัญหา ว่า น้ำมันจะหลากออกไปเนี่ย
ครับ
ก็จะแผ่ออกไปยังทุ่งรับน้ำต่างๆเนี่ย
ครับ
นะครับอย่างเช่น นครสวรรค์เนี่ยก็จะมีหลายทุ่งนะครับ ชัยนาทก็จะมีอ่างทองก็จะมีอยุธยาก็จะมีแต่ละทุ่งเนี่ยเขาจะรับน้ำได้เท่าไหร่นะครับแต่บังเอิญว่าเราก็ต้องไปดูอีกทีว่าแต่ละทุ่งนะเขามีการปลูกข้าวกันอยู่ ว่าเราจะระบายน้ำตรงนั้นตรงไหน และอีกส่วนหนึ่งในพื้นที่รับน้ำน่ะเราจะทำตรงไหนได้บ้างรับน้ำได้เท่าไหร่ แล้วเราจะเก็บน้ำไว้หลังใช้จากน้ำลดเนี่ยเราจะเก็บไว้ในฤดูแล้งเนี่ย อันนั้นก็เป็นการที่เราวางแผนล่วงหน้าในอนาคตที่เราจะทำนะครับ
ครับ
ซึ่ง ในขณะนี้นะครับเราก็ดำเนินการสำรวจไว้แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่จะทำการศึกษาในเรื่องวิธีการที่ว่าเราจะดึงน้ำอย่างไรบ้าง ที่จะไม่ให้น้ำท่วมในตัวเมืองบ้างหรือในเขตเศรษฐกิจนะครับ
พอเอ่ยน้ำท่วมเนี่ยกระทรวงทรัพยากร
ครับ
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยช่วยยังไงได้บ้าง
ครับในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้เรียกประชุมในส่วนของกระทรวงทั้งหมดเนี่ย ทุกกรมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกรมทรัพยากรน้ำเนี่ย ได้รับ บัญชานะครับจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขเนี่ยว่าให้ดูแลในพื้นที่ที่รับผิดชอบเนี่ยอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของที่เราพูดคุยกันแล้วในเรื่องของแก้มลิงพื้นที่รับน้ำหรือ ไอ้ส่วนที่เราจะไปขุดลอกคลองเล็กคลองน้อยอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องทำไปนะครับแต่ในส่วนหลังจากน้ำกำลังจะเริ่มลดเนี่ยเราต้องคิดแล้วว่าพอหลังจากน้ำเริ่มจะลดเนี่ยมันจะมีอะไรตามมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับการฟื้นฟูพัฒนา ในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบ อย่างเช่น พื้นที่ของเราเนี่ยรับผิดชอบของกรมทรัพยากรน้ำทั้งหมดเนี่ย10 ภาคเนี่ยนะครับ แต่ผลที่ กระทบมากที่สุดตอนนี้จะเป็นอยู่ในส่วนของภาคกลางที่ว่าโดน ภัยจากน้ำท่วมเนี่ยนะครับในส่วนของภาค2เราเนี่ยรับผิดชอบ12จังหวัดเนี่ยนะครับ ก็เลยทาง
ในบรรดา10 ผอ.เนี่ย
ครับ
ท่านรับศึกหนักที่สุด
ครับ
ในบรรดา10 ผอ.สำนัก
ครับ
ทั้ง25ลุ่มน้ำเนี่ย
ครับ
3ลุ่มน้ำของท่านเนี่ยโดนหนักที่สุด
โดนหนักที่สุดครับ
ในช่วงระหว่างที่มีน้ำท่วม ในภาคของท่านเนี่ย รู้สึกภาคอีสานก็มีด้วยใช่ไหม
มีครับแต่
จังหวัดศรีสะเกษได้ข่าว
ครับ มีศรีสะเกษมีนะครับจังหวัดอุบลมีสุรินทร์มีนะครับ เลยก็มี
ครับ
นะครับแล้วก็ในโซนของภาคเหนือตอนล่างนี่ก็มีนะครับในส่วนของพิษณุโลกที่โดนหนักเนี่ยครับ บางระกำอะไรเนี่ยนะครับสุโขทัยเนี่ยนะครับแต่พวกนั้นก็จะ
ครับ
ลดลงมาก็ลง มาสู่จังหวัดนครสวรรค์ที่เป็น
ครับ
แม่น้ำสายหลัก
ครับ
นะครับของ ประเทศเรานะครับ
ครับ ทีนี้พอน้ำลดเนี่ยท่านคิดยังไงบ้างฮะฐานะเป็นผอ.สำนัก
ครับ
ท่านจะแก้ไขยังไงบ้าง
ครับในส่วนของน้ำลดเนี่ยจริงๆเนี่ยผมได้คิดมาก่อนแล้วนะครับก่อนที่จะ มีน้ำลดหรือจะน้ำท่วมเนี่ยนะครับคิดมาก่อนแล้วเพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ว่า ในหลวงเราเนี่ย จะครบ7รอบ84พรรษา
ครับ
ทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยก็มีโครงการหนึ่งคือโครงการทำดีเพื่อแผ่นดิน
ครับ
ถวายพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
หรือ โครงการภูมิรักษ์พิทักษ์สายน้ำเนี่ย84คูคลอง
ผู้มีรักพิทักษ์สายน้ำ 84
ครับ 84คูคลอง
คูคลอง
ครับอันเนี้ยทั้ง10ภาคเนี่ยเราก็จะดำเนินการในส่วนของการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำ
ครับ
สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่าการที่เรามาดำเนินการในฟื้นฟูหรือปรับปรุงเนี่ยเราจะช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมอย่างไรบ้าง
ครับ
จะทำให้สภาพน้ำเนี่ยใช้ประโยชน์ได้สูงสุดอย่างไรนะครับ ผมก็เลย ได้ไปติดต่อกับทางอพท.หรือองค์การพัฒนาเพื่อการยั่งยืนแห่งการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าเขามีการผลิตไอ้ Data Bond Data Bond เนี่ยเป็น
ดัสตาบอล
Data Bond เป็นจุลินทรีย์บอลอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จมาจาก จังหวัดตราด
ครับ
นะครับซึ่งผมเนี่ยได้ศึกษามาแล้วว่า Data Bond เนี่ย มีอะไรบ้างในตัวของเขาเองนะครับก็เลยได้ประสานกับทางอาจารย์ดำรงศักดิ์
ครับ
ว่าเราเนี่ยมีโครงการอย่างเงี้ย
อ๋อวันนั้นเราก็ไปด้วยกัน
ใช่ครับ
เมื่อวันก่อนเนี่ย
ครับเรามีโครงการอันเนี้ย ทางอปทเนี่ยจะสนับสนุนเราอะไรได้บ้างนะครับก็เผอิญทางอปทเนี่ยเขามีโครงการที่เฉลิมฉลองในหลวงอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยสนับสนุนในเรื่องไอ้ Data Bond นี้มา เพราะว่าของผมเนี่ยในส่วนของสำนักงานทรัพยากรน้ำภาค2นะเราจัดทั้งหมด12จังหวัดเนี่ยก็ต้องใช้ Data Bond เนี่ยประมาณ แสนกว่าลูก
แสนกว่าลูก12จังหวัดนี่พอฮะ
12 จังหวัดทีนี้เราแหล่งน้ำเรา1จังหวัดเนี่ยเราจะมีทำกิจกรรม1โครง1โครงการ
ครับ
ครับก็จะพอเพียงแต่ว่าเราจะไปจุดประกายหมายความว่าไปจุดประกายให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่า เรามี สิ่งที่จะไปช่วยให้เขาเกิดความเรียกว่าเกิดความ ตระหนัก ในเรื่องของคุณค่าน้ำว่าเวลาเราไปดำเนินการให้แล้วเนี่ยถ้าเขายังไม่เห็นว่าคุณค่าของน้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดขุดไปแล้วน้ำอาจจะมีสีดำ สีขุ่นอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็จะเอาตัวนี้ไปเติมเต็มให้เขานะครับซึ่งเราได้ไปทดลองใช้อยู่ในหลายจังหวัดโดยเฉพาะในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย นะครับ
เมื่อวันก่อนก็ไปโยนด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก่อนหน้าที่ ผมเนี่ยจะไปโยนกับ ท่าน Nitipoom เนี่ยเราก็ไปทำมาก่อนแล้วที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ ครับ
นะครับในพื้นที่โครงการเนี่ยทำดีเพื่อแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่อำเภอบ้านแป้งเนี่ยนะครับที่ตำบลบ้านแป้งอำเภอบางไทร ซึ่งท่านอาจารย์ดำรงศักดิ์ก็ไปด้วย พอหลังจากเราไปโยนแล้วเนี่ยนะครับ ไม่เกินประมาณ24ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นผลเลย
น้ำใสเลย
น้ำน่าจะเห็นใสเลยนะครับน้ำใส แต่ส่วนกลิ่นเนี่ยตอนช่วงนั้นเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเห็นถึงก้นบ่อเลย มองเห็นทะลุไปถึงก้นบ่อเลยนะครับ
24 ชั่วโมงเลย
24 ชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยว่าอันเนี้ย น่าจะเป็นตัวหนึ่งนะครับที่จะมาช่วยทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติได้ในเรื่อง เนี่ย ที่น้ำกำลังจะมาเนี่ยที่น้ำกำลังจะท่วมเนี่ยก็เลยคุยกับทางอาจารย์ดำรงศักดิ์ว่าจะมาเรามาจะจับมือกันได้ไหม จะมาช่วยกันได้ไหมเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยอาจารย์ดำรงศักดิ์ได้เลย นะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางอาจารย์ดำรงศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยครับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำท่านจตุพรบุรุพัฒน์เนี่ย ก็เห็นถึงคุณค่าอันนี้ด้วยเพราะว่าวันนั้นเนี่ยท่านไปด้วย
โอ้
ท่านไป เปิดโครงการอันนี้ด้วยนะครับท่านได้เห็น ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ให้ทางผอ.ภาคเนี่ยทางผมเนี่ยนะครับไปดูซิว่า มีปริมาณมากน้อยแค่ไหนเราเตรียมมาไว้เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะมาเนี่ย เราต้องใช้แน่ตัวเนี้ย น้ำเน่าเสียเนี่ยมีแน่นอน นะครับ ก็เลยอันนั้นก็เลยเป็นการจุดประกายอีกหนึ่งว่ากระทรวงทรัพย์เราเนี่ยโดยกรมทรัพยากรน้ำเนี่ย เราจะช่วยกระทรวงทรัพย์ในเรื่องนี้ ในเรื่องน้ำเน่าเสียอีกอย่างหนึ่ง นะครับเพราะว่าในเขตรับผิดชอบเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำที่เราขุดไว้แล้วเนี่ยเราก็ต้องไปทำให้ นะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นอีกเราก็ต้องไปทำนะครับ อันนี้ก็เป็นที่มาของว่าเราจะเอา Data Bond เนี่ยมาช่วยพี่น้องประชาชนในเขตรับผิดชอบของเรา
เพื่อให้น้ำดีขึ้น
ครับ
คุณภาพดีขึ้น
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับ ผมกับจ่าโทแบบธรวุฒินะครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการ สำนักทรัพยากรน้ำภาค 2ได้รับใช้ท่านผู้ชม จนมาถึงช่วงห่วงเวลาสุดท้ายเลยนะ ข้อมูลต่างๆยังมีอีกมากครับก็คงต้องมารับใช้ท่านผู้ชมต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ผมขออนุญาตกล่าวคำว่านิทาราตรีสวัสดิ์ลาไปก่อนครับลาไปแล้วนะครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ